มีความคิดเห็นอย่างนี้ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับผู้แทนสมาชิกที่จะเลือก อย่างผมผมต้องยกตัวอย่างผม เพราะว่า ผมต้องอยู่ต่อตามวาระให้ครบถ้วน เพราะว่า ผมมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจไปยกเลิกโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งไปกระทบผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มเข้านะครับ ก็มีการฟ้องร้องผมอยู่หนึ่งคดีนะครับ และอีกสองสามรายบอกตั้งท่าจะฟ้องอยู่ นะครับ ผมในฐานะที่เป็นผู้ ขับเคลื่อนการแก้ปัญหานี้ก็ต้องอยู่ เพื่อแก้ปัญหาสหกรณ์ไปให้ได้ นะครับ ซึ่ง ไม่ได้จริงๆไม่ได้ตั้งใจอยากจะอยู่ แต่ถ้าเปลี่ยน ใหม่ นโยบายอาจจะเปลี่ยนไปอีกนะครับ การแก้ปัญหามันก็ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีหนึ่งนะครับ